สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ จากที่วันก่อนเราย้าย ตู้ออกจากบ้านป้าอ้วนหลังสี เคียวมิ้นนะฮะบ้านเติมโชคลาภเนี่ยนะครับนี่ นะฮะเพราะว่ามีการรีโนเวทบ้านเนาะนะครับ นี่นะฮะตู้อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะยกตู้เข้าไปเก็บ นะ อ้าวทำไมเปิดไม่ได้ปุ๊
เปิดอะไร
นี่
ก็เปิดข้างหนึ่งตัว
เปิดอีกข้างหนึ่งเหรอ
ก็เปิดข้างหนึ่งเพราะมันอาจจะแบบสีมันอาจจะฟิตอะไรอย่างเงี้ยนะ
เราก็จะยกเข้าไปเก็บในบ้านป้าอ้วนคืนนะฮะ
เราจะยกข้างทางนี้ก็ดึงมา
ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลยขึ้นมา
เอาได้ เอาต่อไป
เข้ารูนี้แหละ
ดึงไปไหน มันก็ไกลไง มันไกล
ไกลไหน
นี่ไงก็คุยมานี่จะไปมาทำไม
ก็ตู้อยู่ตรงนี้
ก็รู้อยู่
ก็เข้ารูนี้แหละถูกแล้ว
เข้ารูนี่เลยบอก
เพราะตู้มันอยู่ตรงนี้
เอาไปตรงไหน
เอามุมนี้มุมด้านในขวามือ
มาดูนะคะว่าเรามาทำอะไรกัน
ไป
เมื่อวานเราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เหรอ
มาเติม
พร้อมเข้าอยู่นะฮะ
คลิกซิ
ขาดแต่ตู้นี่แหละนะครับ
ขาดแต่ตู้
ไหนล่ะพี่เชียร์เดี๋ยวอุ้ยคอยยกไม่ไหว
เย็นมากเลย
เดี๋ยวยังตั้งกล้องไม่ได้เลยมันเอ็น
ยกให้มันข้ามไปค่ะ ยกให้มันข้ามบอกว่าตูดมา เป็นผู้ชาย
สวัสดีค่ะสวัสดี
มันไม่มีที่จับ
เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ตูดมาตูดมา
เดี๋ยว
ตูดมาก่อน เออตูดมาไปเลยเถอะ
ได้
มันไม่ไปเลยข้างหลังต้องมาสองคน
มา
ไม่ได้นั่นมันเป็นพักเลย
ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
มา
นั่นแหละ
มา เฮ้ยค่อยๆทำเบาๆ
เดี๋ยวค่อยๆมันเป็น
ยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นนิดนึงดาด้า
ค่อยๆทำ
เอายก
เอาไปใช้นี่
นี่เข่าข้างในนี่ค่ะ
เอาไม่
แล้วก็นอนลงบ่เอานอนลงต้องเอานอนลง
มันมีหล่นว่ะ
เพราะว่ามันบวิดประตู
ใช่คราวที่แล้วจำได้มานอนเนี่ย
ต้องนอนลง
ต้องนอนลง
เอียงลง
มันได้แค่นี้ประตู
เอาดันมา
นอนลงก่อน เออ
อะไรอยู่กำลังงง
ไม่มีของเลยจะเต้
มีของไหมในตู้
เดี๋ยวดูก่อนนี้จำไม่ได้มันมีอะไรค้างอยู่ไหม
ดูต้องดูก่อนพี่เสือ
มันไม่ได้มีอะไร
เดี๋ยวของจะเสีย
มี
มีอะไร
อ๋อ
มีรองเท้า อ๋อเหล็ก
เอาออกเลย
เดี๋ยว กวาดก่อนไหม
เดี๋ยว
โทรศัพท์ยา
มันมีลิฟต์ อ้าวรองเท้าหายไปไหนข้างนึง
นะ
อ๋อนั่นไง
เดียววะ
เอาออกหมดเลยได้พี่เสือ
คิดว่าหายไปไหนข้างนึง
เอาออกหมดเลยก็ได้
เดี๋ยวเอาออกดีกว่า
เออเอาออกแล้วมันจะได้เบาหน่อย อันยูฮานหรอวะ
มืดมาแล้ว
เออมาแล้วมันโทรหาเอ๊ะเผลอโทรหากันเผลอ
สบายปะ
โอ้ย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 
อะไรอ่ะ ได้ไหม
คอยนอนลง
ได้ป่ะนะ
เออค่อยๆค่อยๆ
เอานอนลงค่อย
นี่นะ
เบาๆ
ลงไว้
ยังมีพลังผู้ชาย
เบาๆเบาๆ
ได้ไหมเนี่ย
ไปจะไหน
นั่นแหละมี
เอาอีกสิกมาทางนี้พี่เสือ
ผู้ชายมาช่วย
ผู้ชายมา
เออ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 
เอา เดี๋ยวเด้อใครเข้าไปก็ได้นะ
เอา
เป็นกำลัง
เอาเข้า
ตัวไหนตัวเล็กนะคะเสือไปเสือไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
ใจให้นะคะ ไปเสือเข้าผู้หญิงไม่ต้องเข้าอ่ะ
เนี่ย
เออ
เอาตั้งมาดิ
เออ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 เผลอ
ตั้ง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 
เออ
เออตั้งตั้งตั้ง
เออ
อยู่หัดปะโอนหัดตู้เฮา
เออ
ป้ายังเราเอามาอยู่
วันนี้ขอบคุณ
เอาตู้โจมตู้เฮา
ทีมงานผู้ชายมาช่วย
บ้าน
มุมนี้ครับมุมนี้ครับ
เขาเอาเฮา
มุมนี้
แล้วพอดีมาทาง
เพราะว่าข้างในนี่ทาสีเรียบร้อยแล้ว
ใส่รองเท้าสีเหลืองนี่โอ้โห
โอ้
ออกไปหมด
ห้องน้ำสีสวยมาก
ของคนทำความสะอาด
ฮะ
เอาชิดไหม
ชิดมาได้แล้ว
ไม่ได้
มันจะมีปลั๊กก็ไม่เป็นไร
ทำสวยแล้วนะฮะ
ไม่ต้องชิดก็ได้
มุมนี้ดีแล้วพี่เสือ
ก็ตู้มามุมนี้ไหม
เพราะว่ามุมนี้ต้องเอาไปตรงกลางเลยไหม
บอมุม
มันอยู่มุมนี้ตั้งแต่แรกไง
เออมันอยู่มุมเก่านั่นล่ะมันอยู่มุมเก่า
ใช่ใช่มันอยู่มุมเก่ามันอยู่มุมเก่า
มุมเก่าเหรอ
มุมนั่นแหละมุม
ไม่มันอยู่มุมนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่มันอยู่
อ๋อโอเคงั้น
เออเขาวางตั้งแต่แรกแล้วอยู่นี่แหละ
ก็ถูกแล้ว
โอเคงั้นเนาะ
โอเค
เพราะว่าถ้าสมมติเขาจะนอนเขาจะเอาหัวไปทางนี้ตู้เขาอยู่ฝั่งนี้ถูกแล้ว
เออ
อืม
เอา
สวยเนาะสีสวยมากเลยดู
แล้วก็เก็บของเข้ามาพี่เสือ
แล้วก็เก็บของใส่ตู้เหมือน
ไม่
โอเคแค่นี้แหละ
เดิม
ของเข้าตัวนี้
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณ
สองพลังหนุ่มจากบ้านสรศรี
สรศรีพลังสองหนุ่ม พลังสวสู้ไม่ไหว นะคะก็อยู่ในช่วงของสองพี่น้องนะฮะดูแลบ้านป้าอ้วน
สองคู่หูดูแลเดือน
สองคู่หูนะคะ
อันนี้ไหมอันนี้
นี้
จ้ะ
ไหม อันนี้ไหม
เออเอาใส่เข้าไปเลย
ใช่ใช่รองเท้าไว้ข้างล่างเลย
สองคู่หูก็ยังดูแล
โอ้จับจับ
บ้านป้าอ้วนอยู่เนาะก็จัด ของเข้านะฮะ เข้าตู้คืน
อันนี้พวกนี้ไม่ได้เอาเข้าเอาเข้า
ผ้าเช็ดตัวเอาเข้า
ไม่พระเจ้าตัวของอันนี้เอาของแต่ของแม่เพิ่นเก็บไว้ต่างหากอันนั้นมันของเราไอ้นี่
นี่ของใคร
ของเรา
ไม่อยากมันต้องไว้ข้างนอกเหรอ
ไม่ใช่อันนี้แบบแม่เพิ่นของส่วนตัวแม่เพิ่นนะ ที่แม่เพิ่นเก็บไว้ต่างหาก
เหรอ
อันนี้ตู้นี้ไหมเอาไว้ยังไงปุ๊นี่
ไม้มันเป็นไม้เสียบไง
นะเดี๋ยวดูสิ
ไม้เสียบข้างบนนั่นน่ะสำหรับแขวนนะ
สาดเสื่อ รองเท้า
เอา
เรียบร้อย
เออนั่นแหละเรียงเข้าไปแบบนั้นเลยนะ
เบาะนั่ง เบาะนั่งนี่ไว้ข้างบนเนาะ
หมอนล่ะ
ไม่แน่ใจ
หมอนผ้าห่มผ้าขนหนู
อันนั้นยัดเข้าไปให้มันเต็มอ่ะ
อันนี้คืออะไร
มาเอาเข้ามาถุงถึงอะไรมา
อันนั้นน่าจะเป็นเต็นท์
เป็นนะไว้ตรงนี้แหละ
ใช่เป็นเต็นท์อันนั้นเต็นท์เดินทาง อุ้ย เสื้อเหรอหรืออะไรเนี่ย
ก็รถตู้ไงก็เรายกตู้น่ะมัน
อันนี้มันคือของมันอันนั้นของเพื่อนเพื่อนเอาใส่
อันนี้เป็นกระเป๋าจากอเมริกานะเนี่ยกระเป๋าใบนี้เนี่ย
อันนี้มันรู้อยู่แล้วโอ้โหลม
มันก็น่าจะเอาเข้านะเพราะเดี๋ยวฝุ่นจับ
พี่เสือเอาเข้านี่นี่ เอาไปเอาไป
ผ้าขนหนู
นั่นแหละเอาอันนี้นอนไว้ อะไรวะ
เอาดิ
นอน เอาอันนี้ โอเค เรียบร้อย
อุ้ยตกใจ
โย เข้ามาในนี้อุ่นเลย
เออ
เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ไม่ได้เอาเข้าหรอผ้าขนหนู
อันนี้เดี๋ยววันนี้นะฮะช่างบ่ามืดคงจะมาซ่อมให้เนาะนะครับมันห้อยตองแต่งอยู่นะแต่ว่าไฟติดนะฮะ ไฟใช้ได้ปกตินะครับ นี่ไฟสว่างปกติ
เฮ้ยออกมาอ่านแบบก่อน
ฮะ
เอาตู้เข้าเรียบร้อยนะคะ
นี่นะคะอันนี้ก็ทาสีใหม่เลยสวยเลย
เมื่อวานเราก็มาทำสะอาดแล้ว
ลาวนะคะทาสีใหม่สวยเลยนะคะ
ทาสีใหม่ ภายนอกภายใน
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเราก็
สวยงาม
จะไป
โอเคคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ บรรยากาศดีมากเห็นไหมเห็นทุ่งหญ้า ป่าเขาลำเนาไพรไม่มีเขา <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ